สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
เรือนจำจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลและโรงพยาบาลสตูลจัดฝึกอบรมนักโทษเรือนจำจังหวัดสตูลเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำหวังช่วยดูแลเฝ้าระวังสุขภาพและสุขภาวะฉุกเฉินในเรือนจำต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ ภายในเรือนจำจังหวัดสตูลอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเรือนจำจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลและโรงพยาบาลสตูลจัดฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำอสรจ.ประจำปี 2567 โดยมีนายสอนชัยตลาสุขผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเบตงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมพร้อมด้วยนายแพทย์ชัยรัตน์ลำโปนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลแพทย์หญิงวันธนาไสงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตูลและคณะสหวิชาชีพเข้าร่วมกิจกรรม ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอเบตงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสตูลเปิดเผยว่าการจัดฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำอสรจ.ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อต้องการสร้างให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำสามารถปฏิบัติหน้าที่คล้ายกับอสม.ซึ่งมีบทบาทในการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพอนามัยเฝ้าระวังโรคภัยต่างๆและแจ้งบริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนโดยในส่วนของอสรจ.ก็จะปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังควบคุมสนับสนุนการรักษาและป้องกันโรคติดต่อและปัญหาสุขภาพให้แก่กลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำจังหวัดสตูลได้ ทางนี้อาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำจำนวน 20 คนจะรับการฝึกอบรมหลักสูตรความรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมโดยสามารถเป็นแกนนำในงานส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลเบื้องต้นและการฟื้นฟูสภาพตลอดจนเฝ้าระวังสุขภาพและคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้นได้รวมทั้งสามารถสื่อสารโน้มน้าวให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ตื่นตัวและรับผิดชอบต่อตนเองในการเฝ้าระวังดูแลสุขภาพตนเองและสภาพแวดล้อมตามบริบทเรือนจำตลอดจนสามารถช่วยเหลือผู้ต้องราชทัณฑ์ด้วยกันในสภาวะฉุกเฉินเบื้องต้นให้มีความปลอดภัยและพ้นจากภาวะวิกฤตได้อนุชา มัดอาดัม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon.